เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะฮะ อยู่ในพบเกม Roblox นะฮะในด่าน arsenal นะผมมา Let's go ผมไม่ได้เล่นนานละ มาดูที่ว่าผมจะไหวไหม ผมต้องยิงสีอะไรวะเนี่ยสีน้ำเงินใช่ไหม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงยังไง โอเค อุ้ยโอ้โหโดนด้านข้าง ตาย ตาย อือหือหือ โอ้โห นี่คือแบบเพิ่งจะวอร์มวอร์มมือเลยนะฮะจังหวะนี้นั่นไงโดนซะ โอ้โห ไม่ได้เล่นงานครับผมไม่ได้เล่นนาน เอาที่เอาที่ ไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ เฮ้ยนั่นไง มีแอบตัวแอบตุยหลัง อึ๊บอึ๊บเร็ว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  โอ้โหเต็มหัว ต้องเก็บต้องเก็บยา โอเค โอเคสวยงาม อึ๊บ อึ๊บโอ้โห โดนซะ เอาไงดีวะไงดีวะ จังหวะนี้เราต้องชนะให้ได้อึ๊บโอเค ปืนอะไรเนี่ยปืนไฟเหรอเผาเผา ตายไหมตายไหมเอออย่างน้อยก็ ยังได้อยู่ โอ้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 โห โดนปืนระเบิด แย่แล้วแย่แล้วจังหวะนี้ยังไงดียังไงดี เราต้องไม่พลาดเราต้องไม่พลาด เออเอื้อจากไหนเนี่ยโอ้โหด้านข้าง บอกเลยว่าเต็มเต็มครับจังหวะนี้ โอเคเอ้า จบเกมเลย <laughs> มา รอบนี้เราจะทำให้ดีสุดอุ้ยแย่ละ <laughs> ผมไม่โดน แย่ละ อึบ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 โอเค อึบอึบยังไง ยังไงครับ อุ้ยคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงครับใจเย็นๆครับคุณพี่ เอ๊ะ อย่าตกนะอย่าตกนะ <laughs> คือผมไม่ได้เล่นนานผมอาจจะแบบเมาช้านิดหน่อย อาจจะไม่ค่อยแม่นโอเคได้อยู่ ต้องค่อยๆไป โอ้โหยิงไม่โดน อะไรกันครับเนี่ย อ่า โอโอเคได้อยู่ เฮ้ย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 นั่นแน่เลือดเหลือห้าขอเติมขอเติม ขอเติมแล้วกัน โอเคสวยสวย ขอเติมขอเติม อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ เอ๊ะ หลังเข้าไหม ในงานหลังด้วย เดี๋ยวหลังเข้าเดี๋ยวหลังเข้าใจเย็นใจเย็น โอเค โอเค นี่ไงเฮ้ยได้อยู่ โอเคได้อยู่สวย โอเคสวยงาม หลังเข้าแน่หลังเข้าแน่เราต้องคุมเชิงคุมเชิงไว้ คุมเชิงไว้ตรงไงตรงนั้นตรงนั้นบาเลย อึ๊บอึ๊บ โดนไหมโดนไหม ต้องได้ดิต้องได้ดิไอ้นั่นตัวหนึ่ง โอ้โหแตก เอาสิ โอเคสวยงาม เติมเลือดเติมเติมเลือดเติมเลือด อยู่ในนี้ไม่ได้มาก เอ๊ะ ตรงไหนตรงไหนนะข้างหน้าข้างหน้า โอเคได้อยู่ได้อยู่อย่างน้อยก็ โอเคเออ เอาไว้เฮ้ย รัวรัวรัว ตรงไหนตรงไหนตรงไหนตรงนั้นนั่นหน้านั่นหน้า อึ๊บโอเคสวย เฮ้ยเอ้ย โอเคสวยงาม อ่าค่อยๆค่อยๆหยอดไปทีละนิด มันมาแน่มาแน่ อุ้ยโอ้โหจะด้านข้าง โอ้โห ติดกลับนิดหน่อย อึ๊บอึ๊บได้อยู่ โอ้โหเสียดายว่ะ ไม่เป็นไร โอเคได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยโอ้โหเสียดายอ่ะไม่โดนหลังเข้าไหม ซ้ายขวาหน้าหลังต้องมีแน่ๆนี่ตรงนี้ตรงนี้มีอยู่ อยู่ด้านใน อุ้ยยิงไม่โดนเลยอึ๊บหลังเข้าได้ไง <laughs> แต่ไม่เป็นไรเนาะ ถอดถอดเด็ดถอดเด็ดอยู่ไหน เอ๊ะหายไปไหนหมด เอ๊ะผมยิงแค่สิบสี่ตัวเองเหรอ โอเคเต็มหัวเลย โอ้โหยิงชัก โอ้ปืนชัก แบบนี้แย่แน่จริง โอ้โหเหมือนเราไล่โถมอยู่ตอนนี้ ไหนวะไหนวะโอ้โอ้เมาเมาเมา <laughs> ผมไม่โดน แย่ละ โอเคสวย ตายตายตาย ตรงไหนซ้ายขวาทางฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นอีจบเกม <laughs> สุดยอดฮะ ด่านนี้ ต้องลุย ปุ๊บ อ้าวยิงกันเองเดดแม็กเหรอ ใช่ปะผมยิงไม่โดนเลย โอ้โหอะไรครับเนี่ย ยิงไม่โดนเลยทั้งนัดเดียว <laughs> โอ้เหลือเชื่อ เฮ้ย ไหนอะซ้ายขวาซ้ายขวา นั่นนะนั่นน่าจะบันเหลา เป็นเดดแม็กนะฮะ ไม่มีพวกใคร โอเคสวยงาม โอเคสวย โอ้ยแย่ละ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยตั้งนิดเดียว โอ้โห โอ้โห <laughs> เฮ้ยยิงไม่โดนได้ไงวะเนี่ย โคตรเซ็ง โอเคสวย โอ้โหปืนปืนปิ้วปืนปิ้วได้อยู่ได้อยู่อุ้ยอุ้ย ใจเย็นครับใจเย็นครับคุณพี่ โดดไปดิโดดไปดิ ไม่มีใครโดดไปนะอึ๊บ อึ๊บโอ้โหไหนวะโอ้โหข้างบน แหม เหลือเชื่อ อุ๊ยโอ้โห โดนตัวหน้า ไม่นะ ตรงนี้ตรงนี้พึบเลยข้างล่างพึบเลย ได้สวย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  ไหนวะ สวยงาม มีปะ เข้าห้องก่อนเข้าห้องก่อนรีโหลดก่อน อุ้ยไม่โดนเหรอ ไม่ตาย อึ๊บอึ๊บไม่โดนดิโอ้ไม่ตาย โอเคได้อยู่ <laughs> ห้องกลางนี่ห้องหากินกันเลยนะเนี่ย นี่ปืนคู่ไป ยังไงครับยังไงครับ อึ๊บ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  อึ๊บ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 เอ้ยได้อยู่ โอ้โหไม่ตาย <laughs> ทำไมตายยากจังวะ มีคนโดดทางนี้ เอ๊ะตันเหรอตรงนี้ ปึ๊บปั๊บ ข้างหน้าหน้านี่บานเลย แต่ว่าอ๋อตายแล้วเหรอ ไหนวะเนี่ย อุ้ยหลัง โอ้โห <laughs> แต่ไม่เป็นไร เดดแม็กเนาะ โอเคได้อยู่ โหค่า โอ้โห โอเคสวย ไหนวะ โอเคสวย อุ้ยอุ้ยโอ้โห เสียดายอ่ะช็อตเมื่อกี้ดิ อ้าว เอออ่ะโอ้โหยิงรัวแบบนัดได้น้อยมากอ่ะ อ่าต้องใส่ผมต้องกดค้างละ โอเคสวยงาม แต่ตัวเองยังเจ็บอยู่ดิ เอื้อนั่นไงโดนซะ <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ามันๆไปแบบนี้ ตรงไหนวะ โอเค โอเคสวยงามโอ้โห ไหนวะ แกตลิง เอื้อเอื้อ เอื้อเอื้อโอ้โหไม่ตายเหรอ โดนขนาดนี้ไม่ตายได้ไง โอ้โห โดน minigun เข้าไป โอ้โหกว่าจะชาร์จกว่าจะยิงเนาะ minigun โอ้โหไหนวะ โอเคได้อยู่ ไหนวะ เอ้ยได้อยู่ ปืนบอมเหรอเนี่ย เดินมาได้ปะ เออไม่ตาย <laughs> ปืนบอมนะเฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะ อึบอึบ เอื้อ อือได้อยู่ <laughs> อือจบเกมแล้วเหรอโอ้โหยิงได้แค่ยี่สิบตัวเองอ่ะอือ เสียดายอ่ะ <laughs> มา let's go ด่านนี้น่าสนใจนะฮะ ค่อยๆเล่นไปครับผม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่แม่นเลย ด้านข้างข้างเข้าอีก โอ้โอ้ ตายแน่โดนแน่โอ้โหยิงไม่แม่นเลยอะทำไมวะหันซ้ายขวาก่อน เอาเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไหนวะ เอื้อเลือดเหลือหนึ่ง <laughs> เลือดเหลือหนึ่งเลย ด้านในนี้มีไหม ข้างบนข้างบนข้างบน โอ้โอ้โหยิงได้ตายเฉย ดูด้านข้างเต็มๆจังหวะเมื่อกี้นี้ เอ้าเฮ้ย โอ้ยโดนโดนโดนปิ้วปิ้วปิ้ว <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โห ช็อตเมื่อกี้โดดมาโดนเต็มๆเลย ไม่เป็นไร อืมอืม ยิงไปเพื่อนยิงไปก่อนเพื่อน โอเคได้เยอะ โอ้โอ้ โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหปืนบอมเมื่อกี้ดิ จะอัดซะหน่อย เอื้อไม่ตาย เอ้ยโดนนะ <laughs> ยังไงครับยังไงครับ ย่อตรงนี้ไม่มี จุดเกิดจุดเกิด โอ้โหไม่โดนอ่ะ โดนไหมโดนแต่ไม่ตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮ่าเซ็ง ได้อยู่ได้อยู่ปืนเปลี่ยนละปืนเปลี่ยนละ โอ้โหปืน ปอกแปกปอกแปกปืนปอกแปก <laughs> ยิงใครไม่ได้เลยรอบนี้ ปืนปอกแปกปอกแปก ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหโดนกระหน่ำเละอ่ะ เออเป็นวิญญาณ ข้าเป็นวิญญาณ เอ้า อึ๊บเอ้ยไม่โดน เอื้อตกตายตาย <laughs> แล้วโดดตามไปด้วยตลกอ่ะ <laughs> อะไรกันครับนี่ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค นึกว่าเพื่อนจะโดนเหล่าซะแล้วเมื่อกี้เนี่ย อึ๊บโอเคได้อยู่ ไหนวะ เออได้อยู่ได้อยู่ รู้สึกว่าผมยิงไม่ค่อยแม่นเลยวะ โอ้โหบ้านเล็ดยิงไม่โดนเลยสักนัด อ่าฮะ โอเคได้อยู่สองร้อยเลย โอเค ช็อตเมื่อกี้นี่โอ้สวยสวยโอ้โห ได้อยู่เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเอาผมเกิดตรงไหนวะตรงนี้เหรอ โอ้ โอเคเลย ธนูหน้าไม้ธนูอีไม่โดน โอ้โอ้อะไรเนี่ย ใครเขาผลักผมมาด้วยเนี่ย <laughs> กระเด็นมาเลยอ่ะ โอ้โห เมื่อกี้เหนียวหนังกันอะเหนียวหนังรอเลย โอ้โอ้โดนแต่ไม่ตาย อ๋อจบเกมครับ ห้าสิบเก้าตัวเองน้อยมากๆ <laughs> มาแมปนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะ โอเคมันเลย ลานกว้างเหรอ อ๋อเหมือนเคยเล่นแล้วเนาะ เอาใกล้ๆก่อนแล้วกัน โอเค หืม โดนเก็บ damage หมดเลย โอ้โหยิงไม่โดนเลย โอเคได้ยืน อ่าตรงไหนบ้างวะ โอเค โอ้โหโดนไปสองที แต่ไม่ตายเหลือหกสิบหก เอ๊ะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ โดนเยอะมากเมื่อกี้นี้ ไม่ตายโอ้ยตายตายละตายละ เอ้ยโอ้โหไม่โดนเหรอ มันไปได้อย่างไร อะไรวะ โอ้โห ยังไงตรงไหนตรงไหนตรงไหน เอ๊ะ เอ๊ะ เอ้ยโดนอยู่เต็มเต็มเต็มอะ โอเคโอ้โอ้โอ้รถไฟระวัง เอานี่เป็นไรอะเน็ตเน็ตดุดนะเอาเฮ้ย เอ๋ อะไรอะ เหมือนเน็ตไม่ดีฮะ โอเคตายตาย อึ๊บโอเคโดนโดน ตรงไหนหน้าตรงไหนเนี่ย ฮึเอา นั่นแน่นั่นแน่ทำบั๊กฮึฮึฮึโอ้โห เกือบไปนิดเดียวนิดเดียว ฮึฮึ ต้องระยะใกล้วะ โอ้โหรถแหม่ <laughs> เสียดายสุดๆช็อตเมื่อกี้ด้วย ต้องล้างแค้นคืน ระวังรถไฟด้วยนะฮะ อืมอืม อืมอืมอืม อืม อึบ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 โอ้ยไวเว้ยไวเว้ยเฮ้ย ตรงนี้มีไหมเฮ้ยได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้อ๋อเพื่อนเพื่อนเกิด ตรงไหนหน้าตรงไหนหน้าตรงนี้มีไหม ปึ๊บปั๊บ โอ้ แม่ เป็นปืนชักนะฮะเมื่อกี้นี้เสียดาย ตรงไหนวะ รถไฟมารถไฟมา ต้องส่องไกลเอาอะ อึ๊บ อึ๊บนี่นน่ะโดนไปหนึ่งทีเออ เออสวยงาม ตรงไหนตรงไหน โอเค โอ้โอ้ไม่โดนเหรอ เออ เต็มเต็มเว้ยเฮ้ย ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ น่าจะใช่นะ ปุ๊บมีไหม เต็มเต็มครับ โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะ <laughs> แต่เอาตัวใกล้ก่อนไงผมเห็นตัวใกล้แล้วล่ะ แต่เอาตัวใกล้ก่อน กับจริงควรจะเก็บตัวใกล้ก่อนนะ นะผมเห็นอยู่ผมเห็นอยู่ ผมรู้ผมเห็น โอ้เยอะเยอะเยอะข้างๆนั่นไง แต่ไม่เป็นไร เราเล่นเพื่อความสนุกนะครับผม อย่าหัวร้อน อืมอืมเต็มเต็มเฮ้อรถไฟโอ้ โอ้ โอเคโอ้โหโดนเก็บได้แล้วน่ะ แต่เสียดายไม่เป็นไร ได้ยี่สิบตัวก็โอเคละ อันนี้ปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อปืนกลลั่นเหรอ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหช็อตนี้ช็อตนี้เต็ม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  เก็บของก่อนเก็บเลือดก่อน สวยงามมันเกิดไกลแน่ๆ ไม่โดนเลยฮะ ไม่ไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอฮึ ฮึฮึ โอ้หลังหลังหลังใช่ป่ะโอ้โหหันผิด โอ้โหแอบเนียนเลยนะ แอบเรียกว่าแอบเนียนสายแอบเนียน ได้สายแอบเนียนใช่ไหม ได้เลยเพื่อน อุ้ยไม่โดน เออเนี่ยล้างแค้นคืนก็ต้องขอล้างแค้นคืน เอ้ย คุมปืนไม่นิ่งคุมปืนไม่นิ่ง นั่นนะ โอเคสวยงาม โอเค การลิง โอเค <laughs> จังหวะสวยงามเมื่อกี้นี้ จังหวะนักกีฬา อีกนิดเดียวนิดเดียว โอ้โหเพื่อนเก็บไปก่อน แน่เริ่มมาแล้วเว้ยได้ที่สองเลยฮะ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย